สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับเกษตรบ้านนานะครับ ก็หลังจากฝนตกได้ต่อเนื่องมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ พี่น้องก็มาเลาะเบิ่งข้าวนะครับ เบิ่งข้าวในนา กับบรรยากาศยามมื้อแลง เสียงนกเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง เลาะเบิ่ง ตัดหญ้าตัดยูงนำคันแท กะสิพาเลาะย่างเบิ่ง ฝนตกได้อาทิตย์หนึ่ง พอได้มีน้ำขังข้าวพี่น้อง ฝนดีบัดละนะครับ ปีนี้ฝนดีหลักละ โอ้ย หัวเสียบพี่น้อง <laughs> โอ้ย อย่ามันตกคันแทพี่น้อง ลมขุม โอ้ย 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 ตกหลุม ตกหลุมพี่น้อง ตกหลุม โอ้ย ตกหลุม หญ้ากะหลายๆ ช่วงเพิ่งมีน้ำเนาะครับ หัวแต่มีน้ำขังข้าวก็ได้ นี่ เพิ่งมีน้ำ เพิ่งมีน้ำขังข้าว ฝนเพิ่งตกมาพี่น้อง ตกอะไร ตกต่อเนื่องอยู่อาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะเนาะ ก็ไคแน่อยู่บาดนี่ ข้าวก็ซุ่มก็ซื่นก็เย็นดีอยู่ มีน้ำขังพอดีพี่น้อง น้ำขังข้าวนะครับ มีน้ำขัง ข้าวในนากะเขียวซุ่มซื่นดีเนาะ หลังจากฝนตกมา คันฝนช่วงนั้นก็แห้ง หญ้าก็เลยขึ้นแน่พี่น้อง ส่วนพุ้นก็เป็นป่าอ้อยพี่น้อง ถืกฝนก็เขียวดี ซุ่มซื่นขึ้นมาอยู่ น้ำหงแล้วก็สิมีปลาอยู่ดอกพี่น้อง สิได้หาเลาะใส่เบ็ดอยู่ดอก มื้อรุ่นก็ได้ สิได้หาเบ็ดมาใส่ปูใส่ปลานำเถียงนาอยู่เดียว หลังจากถางหญ้าคันแทไปแล้ว เลาะเบิ่งน้ำ มีน้ำขังข้าวพอดี น้ำขังใส่ข้าว ทางนั้นนี่ก็พาเลาะเบิ่งสาพี่น้อง สาปลา ปลาก็สิแล่นออกเบิดแล้วล่ะ น้ำฝนตกแฮงมื้อหั้น มื้อหั้นฝนตกแฮง เลาะเบิ่งปลาพี่น้อง เบิ่งน้ำ โอ้ ปลาก็สิออกจากสาแล้วล่ะ นี่ เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องอาทิตย์หนึ่ง สาก็น้ำล้นแล้ว สิแล่นออกเบิดแล้วซะได้ ต้นกล้วย ป่ากล้วย เลาะเบิ่งไฮ่นาพี่น้อง โอ้ย สะพานไต่นี่ น้ำก็สิล้นสาพี่น้อง ปลาก็สิออกไปนำน้ำหมดแล้วล่ะเนาะ ปลาก็ได้ ออกไปนำน้ำหมดแล้ว เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้องนี่ เบิ่งเถียงไฮ่เถียงนา สาปลามื้อนี้ก็ไปแต่นั่งเล่นพี่น้อง นำฮ่มนำหยัง นี่ เถียงไฮ่เถียงนา เลาะเบิ่งวิถีเกษตรบ้านนาพี่น้อง เกษตรบ้านนาเฮาค่ะ จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดข้าวนะครับ เอา ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับคลิปนี้ เบิ่งป่าข้าวหลังจากฝนตกลงมาแล้วนะครับ มีน้ำขังข้าวครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับคลิปนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเกษตรบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ